ชลบุรีคัดเลือกชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับจังหวัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างโอกาสสร้างรายได้ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากสู่ความยั่งยืน นายธนนท์ พรระพีพาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับจังหวัด การประชุมในครั้งนี้มีการคัดเลือกชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีจาก 3 ชุมชน คือ 1 ชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร บ้านตม ตำบลสะสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม 2 ชุมชนพนัสนิคม ตำบลพนัสนิคม อำเภอพนัสนิคม และ 3 ชุมชนคุณธรรม ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง ซึ่งแต่ละชุมชนล้วนแต่เป็นชุมชนคุณธรรมที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งมีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ จากนั้นจะมีการคัดเลือกตัวแทนจังหวัด 1 ชุมชน เพื่อเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือก 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับประเทศต่อไป ส่วนทางด้านนายอดิเรกอุ่นโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานพุงกางเสน่ห์ไทยฟู้ดแฟร์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมงานอย่างคับคั่ง งานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในภาคตะวันออกนำเสนออาหารไทยต้นตำรับ อาหารท้องถิ่นหายาก และเมนูยอดนิยมจากกว่า 70 ร้านค้า มุ่งส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ นอกจากอาหารภายในงานยังมีการประกวดระนาดเอก เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถพร้อมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี ร้อยตรีจักรายอดมณีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานอีสานเบฟโปรดักต์ 2025 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้นำสินค้ากว่า 50 ร้านค้า อาทิ ข้าวอินทรีย์ ผ้าไหม เครื่องประดับและสมุนไพร มาจำหน่ายแก่ประชาชน ภายในงานมีการเจรจาธุรกิจทั้งออนไลน์และออนไซต์ เพื่อเชื่อมโยงการค้ากับคู่ค้าทั้งในและต่างประเทศ คาดว่าสร้างมูลค่าทางการค้าไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท โดยเบื้องต้นได้มีการเจรจาแล้ว 4 คู่ค้ามูลค่ารวม 1 ล้านบาท การจัดงานมุ่งเพิ่มช่องทางจำหน่ายให้เกษตรกรและผู้ประกอบการภาคอีสาน ขยายตลาดมายังภาคตะวันออก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2568 พร้อมกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกวัน และที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลตาพระยาจังหวัดสระแก้ว นายสุนทรมูเนาวาระนายอำเภอตาพระยา ได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการค้าชายแดนสีสันสระแก้ว 2025 โดยมีนายสุดใจทองแก้วพาณิชย์จังหวัดสระแก้วกล่าวรายงาน โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้งบประมาณพัฒนาจังหวัด เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน พร้อมพัฒนาตลาดเมืองชายแดนและการท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2568 ภายในงานมีผู้ประกอบการจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน SME Biz Club OTOP GI และผู้ค้าชายแดน 100 คูหา จัดแสดงสินค้าเกษตรแปรรูป ของใช้ เครื่องแต่งกาย อาหาร เครื่องดื่ม และผลิตภัณฑ์สมุนไพร รวมถึงกิจกรรมเจรจาธุรกิจ การแสดงบันเทิง และกิจกรรมส่งเสริมการขาย